สทิงพระ ดินแดนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งวิถีชีวิตริมทะเลสาบสงขลา เมืองแห่งต้นตาลโตนดที่ยืนตระหง่านอยู่คู่กับผืนนา และลมหายใจของชุมชน ที่นี่ไม่ใช่เพียงแหล่งเกษตรกรรม แต่เป็นแหล่งวัตถุดิบอันล้ำค่าที่ให้กำเนิดขุมทรัพย์รสชาติในแบบฉบับของสงขลา กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา คือกลุ่มเล็กๆ ที่เชื่อในพลังของตาลโตนด โดยความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ทางกลุ่มได้แปรรูปวัตถุดิบท้องถิ่น ให้กลายเป็นไอศกรีมตาลโตนดเนื้อทอง ไอศกรีมที่อัดแน่นด้วยรสชาติอันเข้มข้นของน้ำตาลโตนดธรรมชาติ เสริมด้วยเนื้อตาลโตนดหั่นชิ้น หวาน หอม ละมุน ที่เป็นมากกว่าความอร่อย แต่คือรสชาติของท้องถิ่นที่มีชีวิต
สวัสดีค่ะ วันเพ็ญรัตนอรุณ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์โดยไอศครีมลูกตาลค่ะ อยู่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา จุดเริ่มต้นในการทำไอศครีมลูกตาล ก่อนหน้านี้ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ได้มาปลูกผักโดยพื้นที่ของเรามันไม่เอื้ออำนวยอะค่ะ เราก็เลยมาเข้ากลุ่มชุมชน วิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดอะค่ะ ก็เลยอยากจะคิดอยากจะทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองสักตัวหนึ่งอะค่ะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็นไอศครีมเนื้อทองอะค่ะ ตอนแรกก็ดูหลายตัวอยู่นะคะ อย่างเช่นลูกตาลลอยแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆท่านทำอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาที่ไม่เหมือนคนอื่นๆเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตกมาเป็นอยู่ที่ไอศครีมอะค่ะ จุดแข็งของเราก็คือเราสามารถใช้วัตถุดิบที่เกิดขึ้นจากชุมชนของเราเองอะค่ะ เราสามารถคัดได้ว่าลูกตาลเอาประมาณไหน อย่างอ่อนเกินไปหรือแก่เกินไปเนี่ยเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ประมาณพอดีพอดีใช่ไหมคะ น้ำตาลสดเราจะใช้เฉพาะช่วงเย็น น้ำผึ้งโตนดเราจะใช้ที่จากโรงงานที่เป็นของที่มีคุณภาพ บรรจุภัณฑ์ของเรา เราคำนึงถึงผู้ใช้ให้สะดวกใช้สะดวกบริโภค เรามีบรรจุภัณฑ์ที่มีกล่องกระดาษ พร้อมฝาปิด แล้วก็มีช้อนอยู่ด้านใน พร้อมลวดลายที่บ่งบอกถึงลูกตาลโตนดต้นตาลโตนดตอนนี้ร้านค้าของเราที่มีจุดจำหน่ายอยู่ก็คือมีที่วัดต้นเลียบนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดจะโทรสั่งก็คือโทรมาสั่งให้เราไปออกงานได้ จะสั่งเป็นถังก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกระปุกก็ได้ โทรมาที่เบอร์ 081-541-3856 ค่ะ เราสามารถไปส่งให้ได้ถึงที่
น้ำตาลโตนดรสหวาน หอม ผสมในสูตรไอศกรีมที่กลุ่มคิดค้นเอง ให้ได้เนื้อสัมผัสที่นุ่ม ละมุน ละลายในปาก ทุกถ้วยโรยด้วยเนื้อตาลหั่นชิ้น ที่ทำให้รสสัมผัสและกลิ่นหอมเฉพาะตัวของตาลโตนด เราไม่ได้อยากทำให้ไอศกรีมแค่อร่อย แต่เราอยากให้ทุกคำบอกเล่าเรื่องราวของคนที่อยู่กับต้นตาลมาตลอดชีวิต ไอศกรีมตาลโตนดเนื้อทอง คือผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทั้งอร่อย และส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนไปพร้อมกัน ขอบคุณโครงการยกระดับและสร้างนวัตกรรมตลอดห่วงโซ่คุณค่า ของผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดสงขลา ที่มองเห็นคุณค่าของต้นตาล และผลักดันให้ของดีจากชุมชนได้ถูกพัฒนาให้ก้าวไกล สู่สินค้าพรีเมียมที่ภาคภูมิใจ ไอศกรีมตาลโตนดเนื้อทอง ไม่ใช่แค่ขนมหวานคลายร้อน แต่มันคือรสชาติที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของชุมชน จากต้นตาลโตนดสู่ของหวานที่พร้อมวางบนโต๊ะของตลาดพรีเมียม เพราะทุกคำที่คุณได้ลิ้มรสคือความตั้งใจและภูมิปัญญาของคนบ้านเลียบ